เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่น้ำมันเครื่องหายนะครับ ทำไมมันถึงหายนะครับ มันหายไปไหน มันหายได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ประเภทของน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็มีผลต่อการที่น้ำมันเครื่องจะหายได้นะครับ ในระยะทางที่เราใช้ไปนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะหายนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามันไม่ได้ หายจนน่าตกใจนะครับ อย่างเช่น เราใช้น้ำมันแร่นะครับ น้ำมันแบบ mineral นะครับ ก็คือ อย่างเช่นกรุ๊ป1กรุ๊ป2อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะหายนะครับได้นะครับ อย่างเช่นเราขับไป 3,000 โลนะครับ 3,000 โลแล้วเราถ่ายออกนะครับ อาจจะมีหายไปบ้างพร่องไปบ้างนะครับ แต่มันก็จะไม่ได้ต่ำกว่าขีดที่เรามีอยู่นะครับ มันไม่ได้หายจนน่าเกลียดนะครับ คือขีดก้านวัดน้ำมันมันจะมี full กับ low ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ได้หายจน low ไปเลยอ่ะ ไม่ติดก้าน low อ่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอาจจะหายได้บ้างในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็น กึ่งสังเคราะห์หรือ semi นะครับ อาจจะ หายน้อยกว่านะครับ แต่ในระยะทาง 6,000 โลนะครับ 6,000 โลเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับ อาจจะหายไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้หายจนต่ำกว่าขีดโลเช่นกันนะครับ ส่วนสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ อาจจะหายไปบ้างแต่หายน้อยมากนะครับ โอกาสที่จะหายมันน้อยมากๆนะครับ วิ่งได้ถึง 12,000 กิโลเมตรนะครับ ระยะนี้คือระยะที่ปลอดภัยนะครับ จริงๆน้ำมันเครื่องพวกนี้มันใช้ได้อีกนะครับ อย่างเช่นสังเคราะห์100เนี่ยจริงๆวิ่งได้ 15,000 ถึง 20,000 นะครับ ตามแบบ จริงๆเลยนะครับ รถยนต์ที่เขาใช้กันอะแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะ fix ไว้ที่ 12,000 นะครับ ก่อนรถยนต์อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปรีบกว่าเขานะครับ เขารีบให้เราแล้วนะครับ เขาอยากให้เราเปลี่ยนเต็มที่นะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ขายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระยะคุณบ่อยๆนะครับ ตัวผมเองใช้ 12,000 มาเยอะนะครับ สังเคราะห์100นะครับ แล้วก็รวมถึงกึ่งสังเคราะห์ผมใช้ 6,000 ก็หลายยี่ห้อนะครับ ใช้ได้ปกติแทบจะไม่หายเลยนะครับ ก็ เช็คก่อนถ่ายก็ติดก้านทุกอันนะครับ หรือว่าเอาออกมาตวงชั่งนะครับ ในคลิปผมตวงให้ดูเลยก็ไม่ได้หายแต่อย่างใดนะครับ ก็ถ้าน้ำมันเครื่องมีมาตรฐานมียี่ห้อนะครับ เลือกเป็นนะครับ มันก็โอเคหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันหายไปได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่อง หายต่ำกว่าขีดโล ตอนที่ถึงระยะกำหนดควรจะถ่ายนะครับ ให้เรา หาจุดรั่วก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยหาดูว่ามันรั่วไหม แต่ปกติอ่ะเพื่อนๆจอดรถเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันจะรั่วลงพื้นนะครับ อันนี้มันไม่ยากอยู่แล้ว ถ้ามันรั่วเราเห็นตั้งแต่ก่อนที่มันยังไม่ครบระยะด้วยซ้ำนะครับ พื้นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงรอยหารอยรั่วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้ามันรั่วเราเห็นอยู่แล้วนะ เรารู้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะแก้หรือไม่แก้ปัญหาเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับ อาจจะเกิดจาก ความร้อนนะครับ ความร้อนสะสมในเครื่องยนต์อย่างเงี้ยนะครับเวลาเราใช้งานนะครับ การเผาไหม้นะครับ การ ตั้งวงตั้งวาล์วไม่สมบูรณ์นะครับท่อไอเสียเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เครื่องยนต์เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็อาจจะมีน้ำมันออกไปบ้างนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับแต่มันจะไม่ออกเยอะนะครับมันจะไม่ออกต่ำกว่าโลเนาะแต่ถ้าเราสงสัย ว่าน้ำมันเครื่องเราต่ำกว่าโลแล้ว เฮ้ยเราจะสันนิษฐานจากตรงไหนได้บ้างล่ะมันไม่มีรอยรั่วนะเราลองเอานิ้วนะครับไปป้ายที่ท่อเนี่ยถ้ามันมีน้ำมันเปียกๆอ่ะแสดงว่าอาจจะเป็นที่วาล์วนะครับหรืออาจจะเป็นที่แหวนนะครับวาล์วไอเสียนะครับหรืออาจจะเป็นที่แหวน ลูกสูบนะครับเกิดความเสียหายหรือว่า เครื่องหลวมนะครับมันก็จะมีน้ำมันเปียกๆออกมาทางปลายท่อได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราเช็คได้นะ แต่ของผมสมบูรณ์นะผมไม่เคยมีเลยสักคันเดียว นะครับ น้ำมันเครื่องควรใส่เบอร์ตามคู่มือนะครับก่อนอื่นเลยใส่ตามคู่มือก่อนนะครับก่อนที่ว่าเราจะมาเช็คว่ามัน เสียหายตรงไหนหรือเปล่าต้องดูด้วยนะไม่ใช่ใส่มั่วนะ อยากใส่เบอร์80 50 60 80อะไรของอะไรนะครับพังหมดนะครับผมบอกให้ รถมันมีค่า clearance ของมันนะครับเอาตรงนี้ก่อน ต่อมานะครับ อาจจะสันนิษฐานได้ว่า ลูกสูบอาจจะเกิดการเสียหายนั่นแหละนะครับแหวนหลวมอย่างที่ผมบอกเลย มันยังไงล่ะ เวลามันกวาดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับ มันแล้วมันกวาดกลับไปมันกวาดไม่ได้ครับน้ำมันเครื่องมันก็คาอยู่ข้างบนเวลามันจุดระเบิดนะครับมันก็เกิดการเผาไหม้เดนน้ำมันออกไปนะครับเป็นเปียกๆอยู่ตรงปลายท่อนะครับอย่างที่ผมบอกตรงปลายท่อนะครับ มันก็จะเปียกๆนะครับ ประมาณนั้นแหละ นะครับ มันก็ อาจจะเป็นสาเหตุที่น้ำมันเครื่องมันหายนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีจุดรั่วจริงๆนะครับแล้วเราจะแก้ไขยังไงอะถ้าแหวนหลวมลูกหลวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเรายังรู้สึกว่ายังไม่พร้อม overhaul เครื่องนะครับจริงๆมันก็คือต้อง overhaul เครื่องแหละนะครับถ้ามันหลวมมากๆแต่ในกรณีที่มันไม่ได้หลวมมากขนาดนั้นนะครับเราก็สามารถ up เบอร์น้ำมันเครื่องได้ทีนี้คุณอยากจะใส่หนืดขึ้นคุณได้ใส่แล้วครับสมใจสมมุติรถ Honda มา30นะครับ เมื่อน้ำมันเครื่องคุณหายมากๆแล้วคุณเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนอะไรแล้วมันก็ยังไม่หายนะครับปรากฏว่า คุณยังต้องใช้รถคันนี้อยู่นะครับแล้วเอ้ยคุณตรวจแล้วไม่มีรอยรั่วนะแล้วก็แต่มีเปียกๆตรงนี้บ้างมีคราบเขม่าชื้นๆนะครับ คุณอาจจะต้องอัพเบอร์เป็นเบอร์40นะครับอาจจะอัพเป็นเบอร์40ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับถ้าเบอร์40ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ คุณอาจจะต้องลองใส่เบอร์50นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะถ้าคุณใส่40แล้ว มันยังอยู่ไม่ไหวนะครับผมว่าคุณควร overhaul เครื่องนะครับเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนหรือว่าดู เสื้อสูบนะครับ ว่ามันเสียหายตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมมันซะนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ เรื่องน้ำมันเครื่องหายมันไม่ได้ยากนะครับ คือว่าเครื่องมันเริ่มหลวมแล้วนั่นแหละนะครับ ถ้ามันไม่รั่วไม่ซึมนะ แล้วก็น้ำมันเครื่องมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นที่นั่นแหละเครื่องมันหลวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ สงสัยยังไงก็ลองถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ